เมืองพัทยาร่วมกับสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรีและศูนย์การค้าเซ็นทรัลมารีนาเอาท์เล็ตพัทยาจัดโครงการประกวดจุดถ่ายภาพจากวัสดุเหลือใช้เพื่อส่งเสริมแนวคิดการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นจุดถ่ายภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นายปรเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลโดยมีนายธเนศ สุพรสหัสรังสีนายกสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวชลบุรีนางสาวมรกตกุลดิลกนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกเข้าร่วมงานโดยการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะได้แก่ประเภทหน่วยงานองค์กรและประเภทสถาบันการศึกษาโดยทีมที่รับรางวัลชนะเลิศนะคะมีดังนี้ประเภทหน่วยงานองค์กรรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ทีม Long Beach และประเทศสถาบันการศึกษารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม Recycle เรียกพี่อย่างไรก็ตามโครงการนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเมืองพัทยาในการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเพื่อให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมต่อไป เมืองพัทยาร่วมกับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาและไททันไคท์ทีมไทยแลนด์ทีมว่าวยักษ์ไทยยักษ์ยิ้มจัดงานพัทยา International Kites on the Beach สองพันยี่สิบห้า เทศกาลว่าวนานาชาติต้อนรับแคมเปญ Summer Invitation ท้าลมร้อนแบบ Sun Fun Fest นะคะไปกับขบวนว่าวยาวที่สุดในไทยระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตรระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณชายหาดพัทยาหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาซึ่งก็เต็มไปด้วยความงดงามของขบวนว่าวสุดอลังการค่ะที่เติมความน่ารักให้กับท้องฟ้าโดยไฮไลท์ character สุด famous นะคะที่ทุกคนหลงรักอย่าง Snoopy and the Peanut นะคะก็มาสร้างสรรค์เป็นว่าวสุด cute ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง เมตรค่ะได้แก่ Snoopy ชาลีบราวน์และวิสต็อกนะคะก็ไปสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติอีกทั้งยังมีพาเหรดว่าวนานาชาติสุดตระการตากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวสร้างสรรค์โดยช่างทำว่าวมืออาชีพจาก สิบ ประเทศได้แก่ฝรั่งเศสโคลัมเบียเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษอิตาลีไต้หวันโปรตุเกสจีนออสเตรเลียและประเทศไทยที่ได้มาร่วมกันแต่งแต้มท้องฟ้าให้เต็มไปด้วยสีสันและความมหัศจรรย์โดยมีฉากหลังนะคะเป็นทัศนียภาพอันงดงามของชายหาดพัทยาค่ะ